ครับตัว ที่ ที่มาของมันก็เกิดจากเรื่องของโควิดที่ทำให้โลก ปกติเปลี่ยนไปเป็นโลกของดิจิทัลมากขึ้นคนมีการซื้อขายทางระบบออนไลน์มากขึ้นอย่างมากนะครับซึ่งตอนนี้เราก็คาดการณ์กัน ว่าจะมีการเติบโตที่ที่ต่อเนื่องไปอีกสักพักหนึ่งโดยปัจจุบันเนี่ยประมาณสองในสามของคนที่ที่อยู่ในสังคมเนี่ยฮะช้อปปิ้งด้วยระบบออนไลน์ทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงแรกที่เรามีเรื่องของโควิดที่มีการปิดกิจการกันต่างๆปิดร้านค้าเพราะว่าต้องต้องปิดร้านค้าไปก่อนระงับระงับการทำกิจกรรมเนี่ยครับเราก็จะส่งเสริมให้ผู้ประกอบการเราเข้าไปขายของในระบบออนไลน์ซึ่งเราเรียกพวกเราเรียกกันว่า e-Commerce หนึ่งจุดศูนย์ ซึ่งในช่วงแรกก็เรื่องราวก็ไม่ได้มีอะไรมากการแข่งขันก็ไม่ได้สูงนะการขึ้นไประบบออนไลน์เนี่ยก็สามารถขายของได้ทันทีโดยไม่ต้องมีกังวลเรื่องอะไรมากยังไงก็ขายได้ ผ่านไปหนึ่งปีจนกระทั่งถึงโควิดรอบระลอกปัจจุบันเนี่ยเราก็พบว่าการแข่งขันมันรุนแรงมากบนระบบออนไลน์และที่สำคัญก็คือสองในสามของของที่ส่งเข้ามาขายตามแพลตฟอร์มที่เราเราเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มในประเทศเรานะฮะไม่ว่าจะเป็น Lazada หรือเป็น Shopee ที่อยู่ในประเทศเนี่ยสองในสามมันเป็นของที่มาจากส่งตรงมาเลยจากต่างประเทศเราก็เลยพบว่าผู้ประกอบการของเราเนี่ยแข่งขันยากขึ้นเรื่อยๆเพราะราคาสินค้าต่างๆบางทีก็อาจจะสู้ของที่นำเข้าจากต่างประเทศไม่ได้แม้กระทั่งของพวกนั้นอาจจะรอนานพอสมควรแต่ว่าระยะเวลาการรอมันก็สั้นลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ประกอบการเองเนี่ยก็ต้องมีกลไกที่จะขายมาอีกเพื่อจะให้แข่งขันกับสินค้าที่ที่ถูกนำเข้ามาจากต่างประเทศผ่านระบบ
ก็ใช้ นั่นไง ตีหวยถูก แล้วแถวนั้นมีชิ้นส่วนรถชีหรอมี
e-Commerce ที่เป็นแพลตฟอร์มเดียวกันเนี่ย
ฉันจะกินข้าวมันไก่เนื้อหนังเอาข้าวนิดเดียว
ได้อย่างไรก็จึงเป็นที่มาของ e-Commerce สองจุดศูนย์ ซึ่งก็จะเป็นรูปแบบของการใช้ความได้เปรียบของความเป็น local เป็นเป็นคนที่อยู่ในประเทศพูดภาษาเดียวกันอยู่ใกล้กันเนี่ยแล้วก็รู้จักกันมากกว่าเนี่ยในการทำธุรกิจเพื่อจะทำให้มีความความความเชื่อมั่นในร้านค้าเชื่อมั่นในแบรนด์ของร้านค้ามากขึ้นแล้ว ติดใจที่จะซื้อของจาก e-Commerce ที่เป็น e-Commerce ในประเทศโดยหลักการหลักๆนะครับก็จะมีหลากหลายรูปแบบเอาเป็นเอาเป็นสั้นๆก็คืออันอันแรกก็คือต้องมีความสัมพันธ์กับลูกค้าในเชิงใกล้ชิดมากขึ้นซึ่งเราใช้คำว่า social interaction เนี่ยซึ่งมันก็จะมีเทคนิคการขายต่างๆที่ทำให้ มีความผูกพันกันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไลฟ์หรือการใช้โซเชียลมีเดียที่ใกล้ชิดขึ้นต่างๆนะครับก็จะเป็นกลไกของ social interaction เพื่อจะทำให้ลูกค้าติดกับร้านค้ามากขึ้นเหมือนกับที่ที่ร้านปกติ เวลามีปฏิสัมพันธ์พูดคุยกับลูกค้าแล้วลูกค้าก็จะติดใจในร้านแล้วก็จะกลับมาซื้อบ่อยๆ นั่นก็เป็นเรื่องหนึ่ง เรื่องที่สองก็คือใช้เทคโนโลยีของ Big Data เรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งปกติเนี่ยทำไม่ได้ในร้านปกติ แต่ร้านที่เป็นร้านออนไลน์เนี่ยจะมีข้อมูลอยู่ตลอดเวลา ใครมาคลิกคลิกดูอะไรซื้อไม่ซื้ออะไรต่างๆนานานะครับ
ต้องจองคิวก่อน ตอนเช้าเราออกพร้อม
แล้วมีพฤติกรรมไปซื้อของที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยชอบของแบบไหนสีอะไรต่างๆ แล้วก็มีพฤติกรรมการซื้อว่าการลดราคาอะไรยังไง
ได้
แล้วจะสนใจต่างๆเนี่ยวิเคราะห์ได้หมดในเรื่องของ e-commerce ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องที่สองก็คือการวิเคราะห์เรื่องของ Big Data ต่างๆ ในขณะเดียวกันก็ใช้ระบบข้อมูลมาทำเรื่องของ Consumer Relation Management คือที่ที่ทำให้ความสัมพันธ์กับลูกค้าต่างๆ ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่สองที่เราจะใช้เรื่องของ Big Data เรื่องของฐานข้อมูล เรื่องของ เอ ไอ อะไรเข้ามา เรื่องที่สามก็คือ ความได้เปรียบในการอยู่ในพื้นที่ ซึ่งก็หมายความว่าการจัดส่งอาจจะต้องเร็วขึ้นดีขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งส่วนหนึ่งที่เราเป็น option หนึ่งที่เราจะแนะนำเข้าไปนะฮะหนึ่งทางเลือกก็คือการใช้เรื่องของ fulfillment center ต่างๆ ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ที่เราจะนำเข้ามาดำเนินการ แต่จริงๆยังมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกมาก ซึ่งก็เป็นที่มาว่าคอนเซปต์มันเป็นแบบนี้ แต่ก่อนที่เราจะนำคอนเซปต์อันเนี้ย ไปให้กับผู้ประกอบการใช้เนี่ยเรา test กับตัวเราเองก่อน เราเอาเจ้าหน้าที่เอาพนักงาน ข้าราชการพนักงานลูกจ้างของในกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเองเนี่ยฮะมาทดลองดูแล้วว่าในคอนเซปต์ของ e-commerce สองจุดศูนย์ เนี่ยถ้านำมาใช้เนี่ยจะช่วยทำให้ยอดขายดีขึ้นอย่างไร โดยเราก็ให้ทุกกองจัดทีมขึ้นมาไปเอาของของผู้ประกอบการมาช่วยขาย ใช้เวลา สอง เดือนเท่าหลักสูตรเลย หนึ่งร้อยยี่สิบ วันแบบเนี้ย ก็ออกมาว่าอันนั้นเราใช้ หกสิบ วันด้วยนะฮะ หกสิบ วันเนี่ยออกมาแบบนี้เลย แล้วก็ปรากฏว่าเราสามารถทำยอดขายให้ ผู้ประกอบการที่เราไปหยิบสินค้าเข้ามาแล้วเอาเจ้าหน้าที่ข้าราชการนี่แหละครับที่ไม่ได้เก่งเรื่องการค้าขายเลย ไปช่วยทำใช้เทคนิคต่างๆ ที่เรากำลังจะสอนอยู่เนี่ย ปรากฏว่ามียอดขายเพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของค่าเฉลี่ยของทั้งหมดนะครับ บางรายขึ้นได้เป็น สามร้อย ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย คือแบบที่ที่เดิมเขาอาจจะขายไม่ค่อยเป็นนะฮะก็ขึ้นมาเลย แต่ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีความมั่นใจมากๆว่า เรื่องของ e-commerce สองจุดศูนย์ เนี่ยในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นไปได้ แล้วก็ผู้ประกอบการที่ยิ่งทักค้าอยู่แล้วในระบบออนไลน์เนี่ยเก่งกว่าพวกเราแน่นอน สามารถที่จะนำความรู้ตรงนี้ไปประยุกต์ใช้ในการค้าขายระบบ e-commerce ในในปัจจุบัน ซึ่งจะทำให้มีรายได้ที่ดีขึ้น เพื่อจะทำให้ทุกคนพร้อมสู้อยู่ได้ไปรอดด้วยกันครับก็หลักสูตรอื่นๆเนี่ยจะเป็นหลักสูตรที่ที่เป็นเราเราเรียกเป็นเป็นเป็นระบบ หนึ่งจุดศูนย์ คือหัดค้าออนไลน์ให้ได้ถ่ายรูปให้สวย แล้วก็อาจจะทำเอาสินค้าเข้ามาโพสให้เป็นเก็บเงินได้ส่งสินค้าได้เนี่ยคือในในคอนเซ็ปต์ปกติเนี่ยคือมันจบแล้ว แต่ว่าในการที่จะก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งก็อย่างที่เรียนว่าอาจะต้องผูกลูกค้าให้ได้ดีขึ้น เพราะเราจะแข่งขันกับของที่มาจากเป็นร้านค้าที่อยู่ในต่างประเทศอยู่บนแพลตฟอร์มเดียวกัน แต่เป็นร้านค้าที่มาจากต่างประเทศ เพราะงั้นก็ต้องผูกใจลูกค้าให้ดีขึ้นครับ ก็จะมีที่ที่เรียนว่าจะเป็นเรื่องของ social interaction มากขึ้น มีเรื่องของการ analyze data ให้มากขึ้นไม่ใช่โพสเฉยๆ ต้องรู้จักลูกค้าให้ดีและดูแลเขาด้วยไม่ใช่แค่รู้จักแต่ต้องดูแลเขาด้วยนะครับเรื่องของการส่งสินค้าอะไรต่างๆ ที่ต้องทำให้ดีขึ้นต่างๆ เหล่านี้นะครับก็จะเป็นเรื่องที่เราดึงขึ้นมาเป็น e-commerce สองจุดศูนย์ และส่วนเทคนิคการขายอย่างเช่น เรื่องของการไลฟ์อะไรต่างๆ นี้เราก็จะสอนให้ทางผู้ประกอบการทราบ ซึ่งในในคอนเซปต์ของโครงการตรงนี้ก็จะมีเราคาดหวังว่าจะสามารถดูแลผู้ประกอบการได้ถึงประมาณสัก หกพัน ราย โดยผู้ประกอบการที่ที่เอาจริงเอาจัง แล้วก็จะอยากจะมีโค้ช training กับเราเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก หกร้อย ราย ก็สามารถเข้ามาดำเนินการกับเราได้นะครับในแล้วก็มี สามร้อย รายที่จะเรียกว่าแทบจะจับมือเอาของไปไปออกของไปลองช่วยขายดูในเทคนิคการขายแบบใหม่เนี่ยก็จะเป็นอีกประมาณหนึ่งประมาณนี้ ซึ่งซึ่งจุดใหญ่ใจความของการอยู่บน e-commerce สองจุดศูนย์ ก็คือต้องแข่งให้ได้กับ e-commerce อื่น ๆ ที่เป็นสินค้าที่นำเข้าจากจากต่างประเทศเข้ามาแล้วอยู่บนแพลตฟอร์มเดียวกัน ต้องมีเทคนิคในการที่จะทำให้ทำไมลูกค้าถึงจะ คลิกมาซื้อของที่อยู่ในประเทศของคนไทย แทนที่จะซื้อของที่อยู่ต่างประเทศ ซึ่งอาจจะถูกกว่านิดนึง แล้วก็จะมีระยะเวลาการส่งของที่นานกว่า แล้วก็อาจจะต้องมีการดูแลลูกค้าที่ไม่ดีเท่า พูดคนละภาษาไม่ค่อยเข้าใจกัน อะไรในลักษณะแบบนั้นครับ ก็ที่มุ่งไปใน สาม กลุ่มนี้เพราะว่าเป็นกลุ่มที่มีการเติบโตดีที่สุด แล้วก็ตอนนี้เป็นเป็นกลุ่มหลักๆ เลยที่ที่เราไปเก็บข้อมูลมาจากตอนนี้เราก็มี เครือข่ายในที่เป็นแพลตฟอร์มหลักๆ ของในประเทศนะฮะมีทุกเครือมีทุกเจ้าอะฮะเราก็วิเคราะห์กันดูแล้วว่าสินค้าต่างๆ เหล่านี้ ทั้งเรื่องของความงามเรื่องของ อาหารแปรรูปเกษตรต่างๆนะครับเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่แล้วแฟชั่นเป็นสิ่งที่มีการเติบโตสูง และผู้ที่ซื้อของเนี่ยนิยมจะซื้อในใน ในระบบออนไลน์ ซึ่งจริงๆก็อย่างที่ที่เรารู้กันว่าบางทีเวลาจะซื้อระบบซื้อแฟชั่นซื้ออะไรแบบนี้จริงๆมันก็มันก็ต่างจากการเข้าไปลองจริงๆนะฮะเพราะงั้นเนี่ยถ้าเรามีระบบ e-Commerce ที่ดีกว่า ที่ทำให้คนรู้สึกใช้เทคโนโลยีใหม่ๆมากกว่าจะเป็น เอ อาร์ จะเป็น วี อาร์ อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คนรู้สึกว่าเออถ้าซื้อของมามันจะหน้าตาเป็นแบบนี้ มันก็จะดีขึ้น แต่ตอบคำถามตรงๆ ก็คือจุดใหญ่ใจความว่าทำไมถึงเลือกสาม sector นี้เพราะเป็น sector ที่มีการซื้อขายเยอะที่สุด และมีการเติบโตที่สูงครับอย่างหลักสูตรของเราเองเนี่ยตั้งแต่ช่วงที่ช่วยช่วยผู้ประกอบการในช่วงโควิดหนึ่งเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงหลักสูตรของ e-Commerce มาตลอดเวลาจาก หนึ่งจุดศูนย์ ค่อยๆเปลี่ยนเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง ไล่มานะครับจนตอนนี้เราเราคิดว่ามันต่างไปอย่างมากแล้วเป็น สองจุดศูนย์ แล้วก็เลือก sector เข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยในในช่วงสมมุติว่าหนักจากตรงนี้ไปจนถึงสัก หก เดือน มีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคเข้าไปใน sector อื่นๆเนี่ยกรมจะทำให้ดีที่สุดและเร็วที่สุดในการที่จะไปหยิบ sector นั้นมา แล้วก็ทำหลักสูตรที่เหมาะสม แต่ก็ซึ่งก็ก็คือว่าจะต้องเหมาะสมเหมาะสมกว่าการใช้ใช้หลักสูตรของสาม sector นี้ไป apply ครับก็จะทำให้ดีกว่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าถ้ามันเป็น sector ที่มีการเติบโต หรือว่าเราเห็นแนวโน้มว่าเขาจะมีการเติบโตเนี่ยเราก็จะมีหลักสูตรออกมาให้ครับโครงการนี้คาดหวังว่าจะมีผู้เข้าร่วม ที่ที่เข้ามาให้ความสนใจและลองลองทดลองดูนะครับได้สัก หกพัน คน สามารถ มีออนไลน์ consultancy ออนไลน์เรียกว่าอะไรให้เพื่อคำปรึกษาออนไลน์กับผู้ประกอบการได้ประมาณหกร้อยคน สามารถให้ประมาณเกือบๆจะจับมือเอาของไปขายได้สักสักร้อยคน แล้วก็เดี๋ยวสามคนทั้งบนจะมีรางวัลให้ที่ที่เป็นนักเรียนดีเด่นที่สุดแล้วก็แบบมีความก้าวหน้าสูงสุดนะครับก็จะมีรางวัลให้ส่วนรางวัลเป็นอะไรขอขออุบไปก่อนส่วนมูลค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยครับก็เราคาดว่าจะมี ผู้ที่มีการ ได้ได้มูลค่าทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นประมาณห้าสิบล้านบาทนะครับจากจริงๆก็ก็ผลตอบแทนอยู่ประมาณสิบเท่าเพราะโครงการนี้ใช้เงินประมาณห้าล้านบาทครับก็ในในช่วงของโควิดตอนนี้นะครับโครงมาตรการพร้อมสู้อยู่ได้ไปรอดสิ่งแรกที่ที่กรมเราจะทำอยู่หลักๆห้าเรื่องสิ่งแรกที่จะทำก็คือที่ไม่ใช่จะทำจริงๆทำไปแล้วนะครับก็คือการมีวิธีในการดูแลกิจการที่ทำให้บริหารจัดการเรื่องของเชื้อในโรงงานได้หรือทำให้โรงงานไม่ติดเชื้อหรือถ้าติดแล้วสามารถดำเนินดำเนินกิจการต่อได้โดยไม่ต้องปิด ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเพราะเมื่อไหร่ที่ปิดกิจการเนี่ยทุกอย่างจบรายได้ไม่มีแน่นอนคนงานไม่มีงานทำเพราะงั้นเรื่องแรกคือการต่อสู้กับโควิดการบริหารจัดการให้ระบบของการดูแลเชื้อในโรงงานเป็นไปได้โดยที่กิจการยังเดินต่อไปได้นั่นเรื่องที่หนึ่งนะครับเรื่องที่สองคือเรื่องของตลาดซึ่งหก สองในสามของ ผู้ผู้ประกอบการที่เราเข้าไปดูแลเนี่ยต้องการความช่วยเหลือด้านการตลาดมากที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีมาตรการด้านการตลาดเข้าไป e-Commerce สองจุดศูนย์ เป็นหนึ่งในมาตรการด้านการตลาด นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของการทำ business matching กับตลาดต่างประเทศที่ยังไม่ได้รับผลกระทบมากนักณตอนนี้นะครับ ผลกระทบจากโควิดเช่นตลาดตะวันออกกลางซึ่งกำลังการซื้อยังดีอยู่ตลาดเพื่อนบ้านซึ่งการค้าชายแดนใน quarter ที่สองยังขึ้นอยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นตลาดที่เราเข้าไปมองในลักษณะแบบนี้ มีเรื่องของการส่งเสริมเรื่องเกี่ยวกับ Made in Thailand แล้วก็การซื้อสินค้าจากจาก เอส เอ็ม อี นะครับของภาครัฐซึ่งก็เป็นมาตรการที่กรมเดินเต็มที่ ในปีที่แล้วเราก็เข้าไปช่วยเรื่อง การซื้อของภาครัฐทั้งหมดนะครับตามนโยบายของของทางกระทรวงการคลังเลยโดยสามารถยังสามารถเบิกจ่ายได้ตรงอยู่ ที่ เก้าสิบเก้าจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นข้อพิสูจน์ว่าหน่วยงานราชการถ้าจะซื้อของที่เป็น Made in Thailand ซื้อของที่เป็น เอส เอ็ม อี จี พี จริงๆเนี่ยสามารถทำได้เรามีเรื่องของการช่วยเหลือด้าน packaging นะครับมีทำ packaging ฟรีให้กับแล้วก็ทำแบรนด์ทำสติ๊กเกอร์ต่างๆให้กับผู้ประกอบการ ที่ต้องการจะขายของออนไลน์ต่างๆหรือที่การต้องการจะทำตลาดในรูปแบบอื่นๆที่ need และที่ต้องการ packaging ที่มีรูปลักษณ์ต่างไปเพื่อการดูแลสินค้าเพื่อการขนส่งที่ถูกต้องนี่เป็นเรื่องของการตลาดเรื่องที่สามคือเรื่องของการเปลี่ยน เงินเงินในในกิจการมาเป็นทุน ซึ่งจริงๆก็คือไปไปเฟ้นหาว่าเงินมันไปซ่อนอยู่ที่ไหน มันมีเงินอะไรไปจมอยู่ที่ไหน ซึ่งณจุดนี้เนี่ยเราเน้นเรื่องของโลจิสติกเรื่องของการทำ ระบบขนส่งสินค้า ระบบบริหารจัดการวัตถุดิบ สินค้าคงคลัง แล้วก็ของสำเร็จรูปต่างๆนะครับ ซึ่งเราเข้าไปในหลายกิจการแล้วเราพบว่ามีเงินที่ซ่อนอยู่สามารถดึงออกมาได้จากโกดังสินค้าเขาเนี่ยเยอะมาก เพราะงั้นก็จะเป็นเงินที่เอามาหมุนในกิจการได้นะครับนั่นก็จะเป็นเรื่องที่สาม เรื่องที่สี่เป็นเรื่องของการทำเรื่องของ network ของกิจการ ซึ่งเราเชื่อว่าในณปัจจุบันนี้การยืนคนเดียวยากกว่ายืนหลายคนมากจริงๆ การยืนหลายคนนี่มันดีกว่าตลอด แต่ในช่วงนี้การยืนคนเดียวนี่มันยากมากๆ เพราะฉะนั้นนี่ก็จะมีเรื่องของคลัสเตอร์ต่างๆนะครับ วันนี้เราก็มีการเปิดตัวคลัสเตอร์ต่างๆ ให้ดูว่าใน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คลัสเตอร์ที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมส่งเสริมไว้ รวมทั้ง ยี่สิบเก้า คลัสเตอร์ที่ทำไปในปีที่แล้วเนี่ย ความเข้มแข็งของกิจการก็จะในการรวมตัวกันก็จะดีกว่า นอกจากนี้ก็ยังไปช่วยเรื่องของต้นน้ำเรื่องของเกษตรกรรมต่างๆ บางทีก็เป็นคลัสเตอร์ของคนที่อยู่หลังการผลิตนะฮะก่อนหน้าเป็นคนที่ทำเกษตรกรรมเข้ามา ก็จะมีการสร้างความเข้มแข็งให้กับคลัสเตอร์ในลักษณะจุดที่เป็นอยู่แบบนั้น เรื่องสุดท้ายก็เป็นเรื่องของการปรับแผนธุรกิจให้ตรงกับสถานการณ์ ให้ตรงกับจุดแข็ง ให้ตรงกับ ดี เอ็น เอ ของของผู้ประกอบการในแต่ละรายเอง ซึ่งก็จะมีโครงการในกลุ่มของอาจจะเป็น Genius Academy ต่างๆนะครับ ซึ่งก็จะมีลักษณะแบบนี้ในอีกหลายโครงการของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นเราเราเชื่อว่าในช่วงนี้ในการที่จะพร้อมสู้อยู่ได้ไปรอดในช่วงนี้ห้ามาตรการนี้เป็นมาตรการสำคัญที่สุดที่จะทำให้ยืนได้ในจุดนี้ครับ ก็อยากเชิญชวนท่านผู้ประกอบการนะครับว่าโลกเปลี่ยนทุกวัน วันนี้โลกเป็นดิจิตอลมากขึ้นกว่า กว่าปีที่แล้วมากขึ้นกว่าในอดีตอย่างเปรียบเทียบกันไม่ได้ การค้าบนระบบออนไลน์มี การแข่งขันตลอดเวลา มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา สิ่งที่เราจะต้องปรับตัวในฐานะของผู้ประกอบการและฐานะกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ที่มีภารกิจในการเข้าไปช่วยผู้ประกอบการ ก็คือทำให้ท่าน พร้อมสู้อยู่ได้ไปรอดและแข่งขันได้ในทุกสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป ณ วันนี้การค้าบน e-Commerce เป็นสิ่งสำคัญ การจะอยู่ได้ใน e-Commerce ใช้ e-Commerce แบบเดิมไม่ได้แล้วนะครับจำเป็นจะต้องมีการยกระดับความสามารถในการทำ e-Commerce ของตัวเองนะครับ e-Commerce สองจุดศูนย์ เป็นคำตอบหนึ่งที่จะช่วยให้ท่านมีความเข้มแข็ง ที่จะทำให้ท่านโตและไปรอดได้ได้ดีขึ้นในสถานการณ์นี้ และก็ในสถานการณ์ที่โลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างถาวรนะครับ คือเป็น New Normal ที่คงจะไม่มีวันกลับไปเป็นแบบเดิมอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ท่านผู้ประกอบการลองเข้ามาฟัง ลองเปิดใจมาร่วมกับโครงการเราดูไม่ยากนะครับ ก็เพียงแต่คลิกเข้ามาร่วมเพราะจะเป็นโครงการในระดับแรกที่เรา train ก็จะเป็นโครงการที่อยู่ระบบบนระบบออนไลน์ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าท่านสนใจท่านสามารถไปต่อได้ เรายินดีที่จะเข้าไปช่วยเหลือท่านทั้งในเรื่อง e-Commerce สองจุดศูนย์ หรือในมิติอื่น ๆ ที่ธุรกิจของท่านต้องการครับ ก็เข้ามาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดีพร้อม ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือจะเข้ามาที่ Facebook Fanpage ของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมก็ได้ครับขอบคุณครับ